สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูน้ำจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการลบที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 9 ค่ะ ในเมื่อครั้งที่แล้วนะคะครูน้ำพาเด็กๆไปบวกเลขโดยการใช้นิ้วมือไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆไปลบเลขโดยการใช้นิ้วมือค่ะ เป็นวิธีการลบเลขง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำตามแล้วก็เอาไปใช้ได้ค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามารู้จักความหมายของการลบกันก่อนนะคะเด็กๆ การลบคือ การนำจำนวนหนึ่งออกจากจำนวนหนึ่งเพื่อหาจำนวนที่เหลือ ยกตัวอย่างเช่น มีมะม่วง 5 ผล นำออกไป 2 ผล 5 เอาออก 2 เหลือ 3 เรามาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 5 เป็นตัวตั้ง 2 เป็นตัวลบ 3 เป็นผลลบค่ะ ครั้งที่แล้วครูน้ำพาเด็กๆบวกเลขโดยการใช้นิ้วไปแล้วนะคะ วันนี้ครูน้ำก็จะพาเด็กๆมาลบเลขโดยการใช้นิ้วมือเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลบเลขกัน เราไปทบทวนการชูนิ้ว 1 ถึง 10 เด็กๆชูนิ้วขึ้นตามตัวอย่างด้วยนะคะ เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
1 ชู 1 นิ้วค่ะ 2 ชู 2 นิ้วค่ะ 3 ชู 3 นิ้วค่ะ 4 ชู 4 นิ้วค่ะ 5 ชู 5 นิ้วค่ะ 6 ชู 6 นิ้วค่ะ 7 ชู 7 นิ้วค่ะ 8 ชู 8 นิ้วค่ะ 9 ชู 9 นิ้วค่ะ 10 ชู 10 นิ้วค่ะ
ดูวิดีโอการชูนิ้ว 1 ถึง 10 กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆชูนิ้วมือขึ้นมาทำตามครูน้ำได้เลยนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะเด็กๆ ครบ 10 นิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลบกันเลยค่ะ วิธีการลบโดยการใช้นิ้วนะคะ เราจะต้องอ่านโจทย์ก่อนค่ะ เพื่อทำความเข้าใจว่าจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบ จากนั้นเราจะชูนิ้วของเราขึ้นมาในจำนวนที่เป็นตัวตั้ง แล้วเราก็จะลดนิ้วลงตามจำนวนที่เป็นตัวลบนะคะ นิ้วที่ยังเหลืออยู่ก็จะเป็นคำตอบของเราในข้อนั้นค่ะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ ครูน้ำมีตัวอย่างให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา แล้วก็ทำตามครูน้ำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อที่1นะคะ7ลบ3เท่ากับเท่าไหร่7เป็นตัวตั้ง3เป็นตัวลบ เราชูนิ้วขึ้นมา7นิ้วค่ะ จากนั้นเราลดไป3 1 2 3 จำนวนนิ้วที่เหลืออยู่คือ4 คำตอบข้อนี้เท่ากับ4ค่ะ ข้อที่2นะคะเด็กๆ5ลบ2เท่ากับเท่าไหร่5เป็นตัวตั้ง2เป็นตัวลบ เราชูนิ้วขึ้นมา5ลบออกไป2 1 2 นิ้วที่เหลืออยู่คือ3 คำตอบเท่ากับ3ค่ะ ข้อที่3ค่ะเด็กๆ6ลบ5เท่ากับเท่าไหร่6เป็นตัวตั้ง5เป็นตัวลบ ชูนิ้วขึ้นมา6นิ้ว ลบไป5เราลดนิ้วไป5ค่ะ1 2 3 4 5 นิ้วที่เหลืออยู่1นิ้ว คำตอบข้อนี้1ค่ะ ข้อที่4แล้วนะคะเด็กๆ ข้อ4 8ลบ3เท่ากับเท่าไหร่8เป็นตัวตั้ง3เป็นตัวลบ ชูนิ้วขึ้นมา8นิ้ว ลบออกไป3เราลดนิ้วไป3นะคะ1 2 3 นิ้วที่เหลืออยู่5นะคะคำตอบข้อนี้ได้5ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่5 10ลบ4เท่ากับเท่าไหร่10เป็นตัวตั้ง4เป็นตัวลบ ชูนิ้วขึ้นมา10นิ้ว ลดนิ้วไป4 1 2 3 4 นิ้วที่เหลืออยู่6นิ้ว คำตอบข้อนี้6ค่ะ ได้ฝึกทำตามตัวอย่างกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากอย่างที่คิดไว้เลยใช่ไหมคะ อย่าลืมหมั่นฝึกทบทวนการลบโดยการใช้นิ้วบ่อยๆนะคะ เด็กๆสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ในการหาคำตอบในการลบที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 9 ได้นะคะ วันนี้ครูน้ำต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูน้ำด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ